นี่นะคะมาแล้ววันนี้ก็ เมนูย่าง ปลาดุกอีกเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ ปลาดุก ตัวมินิ มินิมาราธอนนะคะ ตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็ก นี่ ตัวเล็กๆนะคะนี่ ตัวกำลังกิน เดี๋ยว เรา มาดู
พี่เพจับเอง
กันว่านะคะ
พี่เพจับเอง
ว่า ใช่พี่เพเป็นคนจับ
แล้วพ่อโฟเป็นคนย่าง
นี่ นะคะพี่เพเขาจะกินนี่กินกรอบๆใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
นุ่มๆไม่ชอบ
นุ่มๆไม่ชอบนะคะชอบกินกรอบ นะคะพี่เพสายกินกรอบๆอยู่แล้ว
ตัวเล็กห้ามกินเด็ดขาดเลย
เป็นยังไงลูกถ้ากิน
เป็นลูกมัน
ตัวเล็กห้ามกินเพราะว่าเป็น
ถ้าตัวใหญ่แล้วกินได้
ตัวใหญ่แล้วกินได้
ต้องใส่ตะไคร้กับทาขมิ้นแล้วก็
ใส่อะไรลูก
ใส่ใบมะกรูด
โอ้โหเก่งมาก ใส่อะไรนะครับ
ใส่ใบมะกรูดกับ
อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
ใบมะกรูด
ใบอะไร ใบมะกรูดกับอะไรเนี่ย
ตะไคร้
ตะไคร้แล้วก็ทาอะไร
ขมิ้น
ขมิ้นให้เป็นสีอะไรลูก
สีเหลือง
โอ้เก่งมากเยี่ยมจริงเลยน้องเพเก่งนะคะ
จะไปกินมะนาวน้ำผึ้งก่อน
ครับ
มะนาวน้ำผึ้ง
นี่นะคะ
เอาพอครับ
เป็นเด็กที่มีความจำ ดีมากๆนะคะเด็กคนนี้ นี่แล้วก็เป็น ดูได้เลย นี่นะคะ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่รู้ว่า เป็นคนที่ย่างให้ได้นะคะ ย่างปลาให้ได้แต่ว่าไม่กินนะคะปลาดุกนี่ไม่กิน เป็นปลาที่ ไม่กินมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัย ตั้งแต่นั้นแล้วนะคะไม่กินส่วน อันนี้ก็จะเป็น ผู้ชายหนุ่มๆผู้ชายเขากินกัน นี่ นะคะแต่ว่าเราไม่กิน เรามีหน้าที่ย่างให้เฉยๆนี่นะคะย่างให้ได้ แต่ว่าไม่กิน นี่เป็นปลาดุกมินิมาราธอนนะคะ ปลาดุกน้อยปลาดุก เล็กๆไม่ใหญ่ตัวกำลังกินแล้วก็ นี่ปูด้วยใบกะเพราอร่อยสุดยอดไปเลยนะคะเมนูเย็นนี้กินกับส้มตำบักหุ่ง